ช่องอาหารบ้านๆสวัสดีครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรก รบกวนช่วยกดติดตามที่มุมขวาล่างด้วยนะครับ ทางเราจะมีเมนูใหม่ๆเสิร์ฟให้ตลอดครับ สำหรับเมนูในวันนี้ ไก่อบน้ำจิ้มรสเด็ด วัตถุดิบ น่องติดสะโพก 3 ชิ้น 1 กิโล เครื่องเคียง พริกกะเหรี่ยง 20 กรัม 10 เม็ด พริกจินดา 20 กรัม 8 เม็ด กระเทียม 50 กรัม 1 หัว มะนาว 50 กรัม 1 ลูก ซอสหอย 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนชา พริกไทย 2 ช้อนโต๊ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ นำไก่มาหั่น คล้ายๆหั่นปลานะครับ บั้งเป็นแนวๆนะครับ แล้วก็เอาส้อมมาจิ้มทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ สาเหตุที่ทำแบบนี้เพราะว่าต้องการให้น้ำจิ้มเนี่ยเข้าไปในเนื้อของไก่เวลาเราหมักนะครับ ทีนี้เราก็นำไก่ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยเมื่อสักครู่นำมาปรุงรสนะครับ เตรียมที่จะหมักครับ เวลาเราใส่เครื่องเสร็จเราก็คลุกเคล้าไก่กับเครื่องให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็หมักไว้ 1 ชั่วโมงครับ ในช่วงเวลา 1 ชั่วโมงที่เรารอเราก็ไปทำน้ำจิ้มสำหรับใช้จิ้มไก่อบครับ เรามาทำน้ำจิ้มกันเลยนะครับ เอาพริกกระเทียม มะนาวแล้วก็น้ำปลาเนี่ยมาปั่นรวมกัน แล้วก็เสร็จครับง่ายๆครับไม่ยากเลยครับ จากนั้นเราก็มาเตรียมหม้ออบลมร้อนนะครับ ใช้ลมอยู่ที่ 175 องศานะครับ ใช้เวลาด้านละ 20 นาทีนะครับ เราจะกลับ 2 ด้านก็รวมแล้วก็คือ 40 นาทีครับ สูตรนี้จะทำให้กรอบนอกนุ่มในครับ เนื้อไก่จะยังฉ่ำหวานเยิ้มอยู่ข้างในเวลาเราทานครับ ตอนนี้ก็สุกไปหน้าหนึ่งแล้วนะครับ 20 นาที ตอนนี้เรากลับด้าน แล้วก็จะอบต่อไปอีก 20 นาทีครับ ตอนนี้ก็ครบ 40 นาทีทั้งสองด้านแล้วนะครับ จะสังเกตว่าข้างนอกนี้จะดูกรอบมากเลยครับ ข้างในก็จะนุ่มฉ่ำเยิ้ม รสชาติของไก่กับเครื่องก็จะระอุอยู่ข้างในครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนช่วยกดติดตามที่มุมขวาล่างนะครับ ท้ายคลิปเราจะมีคลิปที่ใกล้เคียงกันรบกวนช่วยดูนิดนึงนะครับเผื่อชอบครับ